ใส่ขาดุมันบ่ได้เป็นขากิน
เฮ้ยเปิดแง่มาไปคิงเอาไปแง่ให้คนได้
มาไหนหกหา
อันนี้เจียมตัวเจ้าของ
อืมหกห้ากันไปก่อน อย่ามันออกหาสี่กับปะนะ
เปิดชึบ
น่ะ
หกสองเอียว
โอ้ยได้หกสอง
เปิ
กี่ใบไว้เนี่ยสองใบ
ดทำไมไม่ลงต่ำเอียวมาหกสองเอียวตัวไปออกมา
ติ่งหาก็ออกหกหาเอ้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
โธ่
โอ้โหโห
หืมอืม
ลูกความพ่อใหญ่แต่แล้วว่า เสียมาเป็นเดือนเนี่ยแล้วว่าเขาบ่มีเงินอยู่บ่ได้แล้วว่า
ฟัง
อืม
ติดหนี้ได้แล้วว่าห้าสองสี่มีระวังเดียวบ่ส่งเดียวเอามาใส่สิบใบสิบเอ็ดใบหนึ่งสองสามสี่
หกสี่สองด้วยจ้ะมือ
หนึ่งสองสาม
โอเค รู้เรื่อง
สี่ห้าหกอยู่แต่กับเอี่ยวนี่เอามาเอียงอันน่ะ
หกสี่สอง
หกสี่สอง
หกสี่สองมันห้าสองเอี่ยวดูดิ
เฮ็ดยังอ่ะ
ห้าสองเอี่ยว
หาสองเอียว
อ่ะสองเอียวอ๋ออืมไม่ใช่
เมื่อยละบอกจักเสือหาสองเอี่ยวนี่มันเป็นสามเปิดแล้วติ
หกสี่สองสามสี่ห้า
หาสี่ห้าห้าสองเอียวมาถึงเลย
หาสี่สามหกสี่สามใครเนาะ
ดูบ่ฮะ
บ่ถือใครเห็นไหมแก
ได้ห้าสามสามใบโอ้ยได้
มันไม่ถือ
หนึ่งสองสาม
แต่ตัวเหลือเศษอยู่นี่
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าไป
โว้ยเตะกลางได้ไหม
สาม
เอาไป เอาไป
บอบอหลายแล้วทางเนี้ยดูดิ
เอาแต่แนวนี้ไป เอาเงินมา เฮ้
แล้วแต่แน่หนีบให้กันนะสิมันก็บ่คือแล้ว
ฟัง
เอาติงหาให้แน่นนะ
เต็งห้าวะ
จะมัวดีกัน
ได้ว่ากากหกห้ามันมีหกเนาะอยากให้ได้
อัน
อยากให้ได้เงินบ่บ่เอาก็แล้วไป
หกห้าสามก็ได้สันสิบแปดใบหกห้าสาม
มาหกห้าสาม
สิบแปดใบ
ก็สิยากแต่เงินเอาหาหยังหาสาคือสิหายากแต่ละแต่ทั้งเต็ม
ว้า
ป้าเดโดวันตูคอเลย
สองสามกับต่ำสาม
วันตูคอเลย
เต็มเต็ม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สิบใบ
แต่งหาสองเดียว
เจ็ดแปดเก้าสิบ
เต็มเต็มเจ๊โหด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ไม่เคยโหดเลย
เจ๊ไม่เคยโหดอย่างนี้มาก่อน
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบไป
อ่ะดู ไปขี่รถไป
ต่ำสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบแปดใบหนึ่ง
กินนม สิบแปดใบแมนต้อง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสี่สามห้าสามหกไป
มีสิบแปดใบ โอเค โอ้ย หัวก็สิได้
ห้าใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าสามสองสองเดียวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่ง
เดียวตามกับบริษัทเนาะ
เอ้าก็ถือเบิดอยู่ด้วยล่ะกระตำสองกระตำเยอะกระจายเหมือนกันน่ะล่ะ
สองสาม สี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
อืม
วันทุกคอเลยตอนนี้
มาสองน้องเขาดิ
โอ้ปันทุกคอ
อยากเบิ่งน้องหมอเลยทีเอาเป็นอย่างเราดิไม่ฟังเลย นี่สิหาเงินครับออกไปไกลๆหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกสี่สี่สองสองใบหกสี่สอง
อ่ายากไหม
บ่เรียกกะลงหกสี่สองคือกัน
เอาห้าสองชนกันเนาะ
บ่
นี่เพิ่นลงบ่เต็ม
ให้ลงเลย ให้ลงเลย
อืม
เออ
อืมเพราะว่าให้ลงอ่ะ
เอามาหกอะ
ตานี่โปรโมชั่นพิเศษ
เอาไปไหน
เอามาใส่สี่เอาสูงมา โปรโมชั่นแม่นบ่
อืม
บริษัทกลับไป
โอเค
หกใบ
อืมโอเคเฉลย
อืมบริษัทมัน
ชัวร์ โปรโมชั่น
หาสามเอียว
เปิด
ไหม กินเกี้ยงตับได้แต่ติงเออ
อย่าฟ้าเอาหลายดอกค่อยๆกินก็ได้ดอก มันจะแคบ
เอากินพอเมื่อ
เออมุมมัมมุมมัมมุมมัมอยู่ไป
ฝากกินฝากมือ
เออ
กินสะสะ
กินซะก็ได้เด้
กินให้หมด
อเออซุมโลกคิดจนว่าส่วนสีลงได้
เอา ฟัง
ห้าสามเดียว
ใหม่เนี่ยคนใหม่เดียวกาเก็บดี
ไม่ซีไปเจ๊
ห้าสี่สอง
อีกแก้วหาสองเบิ้งนะหาสองมันหาสองนะเจ๊
ให้ลงเลยตอนนี้ให้ลงอีก
ห้าสองบ่เอามาใส่สองสี่พี่ก็ได้
อืม แน่
ยันเด่นห้าสี่สอง
อ่าสี่สองเนี่ย
ถือมาแล้วอย่าว่าเด้อ
สี่สองเนี่ยอันตรายเลย
เอาหกมาใส่สี่เลยนะ
แต่หาสองบ่ยันยันสี่สอง
หกเปอร์เซ็นต์สี่ป่ะ
อืมเอาหกมาใส่สี่
ยันสี่อย่างเดียวตานี่เออยันสี่อย่างเดียว
กันไว้สี่สาม
โอ้ยแห่งลง
ข่อยลืมแล้วข่อยลงหยัง
แห่งลงสี่ว่ะทีนี้ยันสี่
ข่อยติ่งหาเจ๊เอาเปอร์เซ็นต์
สิประหยัดมีหยังสี่มันบ่มี
เกียงตับ
ห้าหกสาม
เสียติหก
ได้หกสามกับเต็งหก
เกีย กักโลนแล้วกักอ่ะยันสี่ยันสี่
สีบ่มี
เย่ เย่แห่งลงสี่เลย
สี่หายเบิดเลย
กินคำเยปู
เต็งหกจัก
หมื่นหนึ่ง
สิบใบ
สิบใบ
ห้าใบหนึ่งสองสาม
เต็งหกสิบใบ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด
วันลงมาเจ้ วันยังก็เจ๊วันลงบ่
โอเคบัตรกิติกีบอกขาว
ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าไปหกสาม
ขอบคุณค่
เป็นหยัง
สวดหุขอ
ะ
เอาไป
เฮ้ยมากดมาให้ด้วย
เต็งหกคนมาเจ๊
โอ้ลอยนะ
มันคือไปจุอากาศสาดดอกแกนโทรศัพท์ระเบิด
ใบประตาเห็นเด้
เต็มแล้วบอกอย่าเพิ่งถอดฝาชาร์จนะ
หกสิบห้าวัตต์พุ่นเด้ของผู้ใดบ่รองรับระวังเด้อโทรศัพท์ระเบิดตุ้มนี่ข่อยบ่อยู่ใกล้เด้
ได้คุณ บอมันบ่ระเบิดหรอกมันสิรับปึ๊บไปเลย
เอาฟัง
ไม่เป็นไรเราเคยชาร์จอยู่
ไม่เป็นไรหรอกอันนี้
บ่รุ่นเขาเจ้ามาคือกัน
เพราะว่าไม่มีอะไรจะเสียนะ
Fast charge
ไม่มีอะไรจะเสีย
รุ่น
รอ
รุ่นรุ่นไหนมีมีมีชาร์จ
รอแค่วันที่มันจิ้มหน้าจอไม่ติด
มีชาร์จหนึ่งร้อยวัตต์เนี่ยฮะ
โอ้ยแบตเตอรี่รถพ่วงรถ <laughs> พ่วงรถหันชาร์จรถ
เอาอันนี้หกสิบห้าวัตต์ยังมีเลยนี่
ร้อยวัตต์กับ
เดี๋ยวสายชาร์จหกสิบห้าวัตต์ด้วยนะหัว
แบตเตอรี่รถอะนะ
หัวท่ออิหยังอะ
สร้างสื่อจังไรจังจังไดเนาะนะ
โยงอะไรแบบมัวแต่คุยนับไม่ว่าเจ้าของลงไปกี่ใบเอาวะ
เอา มันมานำโทรศัพท์สิมาสั่งซื้อจั่งใดเนาะโทรศัพท์เขาเจ้ารองรับหกสิบห้าวัตต์
โอ้ เอามาเต็งหาดูหกไม่ยอมนะไม่ได้
หกของใคร
ของเนาะ
หกสูงห้าใบ
วาด
หกสาม
เออวาด
หกใบ
เต็มกระดานพอดีเลย
สามสองห้าใบ
จื่อได้บ่ล่ะจับไปอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่
หกหา
ข้อยว่าจื่อบ่ได้
หกใบห้าใบหกใบ
หกสามหกใบ
บ่บ่เพิ่นเอาตัวใดมาข้อยว่าข้อยข้อยว่าเพิ่นจื่อบ่ได้
รวมทั้งสิ้นสิบสิบเจ็ดใบ
ข้อยว่าเพิ่นจื่อบ่ได้เอา
หกสูงห้าใบ
หก
เอาบัดนี้เอา
หกสามห้าหกใบ
เออ หกใบ
เอา
สามสองหกใบ
ห้าใบ
อะไรห้าใบ
อืม
สองสาม
ห้าใบ ก็เป็นสิบหกใบ
อืม
เต็งหก
สิบหกใบ
จะเห็ดหัวเงี้ยเลยไหมนะ
สี่ใบเป็น
ออกตานี่ออกหกสามสองหก
ห้าใบ
โอ้
สามสองนี่จื่อบ่ได้แน่นอน
หกสามหรือสองเทือเด้อ
บันเทิงศิลป์พัฒนา
เอาก็ของจะเจ๊ยักษ์ไปแล้วรอบนึงไงนี่ก็เลยลงใหม่
นั่นแหละ โอเค
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบห้าสี่สองออกไหม
ย่านออกหกสามสองอยู่ตานี่ บันเทิงศิลป์แล้วอั่น อืม
มาสิจัดมัน
เอา เฉลย
เบิร์ให้เปิดได้เจ๊เจ้า
โอ้
อย่าเห็ดมือแป้นเออเตือเถอะ
ย
โทษทนเปิดมาดิแม่
มือเธอแป้นเออเตือเธอจะมาเปิดของสันนั่น
โอ้ยสี่สี่สาม
สี่สี่สาม
ภาษาแตะซื่อๆภาษาแตะ
มาสางสวดเอ้ย ภาษาแต่ซื่อๆก็ได้
บ่ได้บ่ทนจะมือเด้
สิบเอ็ดอยู่สิบเอ็ดตัวอื่น
จะมือ
เราก็เล่นหกสามสอง
เจ้าขยอแล้วเดเจ๊ละไว้ข่อย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้ย
หนึ่งสองสาม
แล้วว่าเป็นน้ำคนเปิดว่าซั่น
สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ
ก็น่าจะเปิดมือแป้เตือด้วยนะ
สองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบไป
ตองสี่พู้นแหล้วหนึ่ง เจ้าได้เด้
ต้องซีแต่ว่าหันนี้มันตรง
จะมือขยอแนวใดให้ลูกค้าเถียงกัน
ลงเยอะได้เยอะขยับมาไม่ลงไม่ได้เลย
แต่โลกกับบ่ได้อยู่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
หายอยู่
คือหมักหาบ่ะคือเต่งสี่
โทรศัพท์นั่นของโหลคือเอามาโชว์เถอะ
ฮะโดยจะได้ซื้อตั้งหมื่นแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เอาคือบ่เอาเบิดรถคันว่านับปานนั้นน่ะ
เอาบ่เอาตั้งแต่หาสามกับหาสองเด้อ
โอเค เออก็บอกซั่นได้ไหมเออ
แต่เหลือเอาเบิด เอามาใส่
พี่ติงสี่ละ
ห้าสี่สอง
พี่ติงสี่ละ
เหลือห้าสี่สองนะ
อืม
เอามาใส่
เบ้าแห้งแล้วพุ่นฮอดปากซอยละ
ไม่มี ไม่มีเต็ง
ห้าสี่สองเหลือห้าสี่สองใส่ห้า
เจ๊เต็งไหม
ใส่สามสี่ห้า
เออเอา ข่อยย้านตำรวจสิมาอย่าเว้าแรง
ว่าจะว่าสวัสดีค่ะเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องเจ้าของ อีหลีเพิ่นแล่นไปเพิ่นย้าน
หกสี่สองไปหกสอง
ห้าสี่สอง
อืม
โอ้ยหกสี่สองของข่อย
เดี๋ยวตัวใดเพิ่นบ่เอาเหรอ
สามสี่
นี่แหละ
ห้าสองกับห้าสามบ่ได้เอา
สองใบ เสียหกสองใบหนึ่ง
นอกนั้นเอาเบิดเนาะ
อืม
หกสูงไปใส่เหรอ
หกสอง
ไม่ได้ลง
บ่ได้จับเด้
ห้าใบ
ไม่ได้ลง
อยู่ใส่ อืม
มันไปใส่เพราะมันไม่ได้ลง
ห้าสิบสองเนื้อแปดห้าสาม
ดูนี่เอาห้าใบอืม
เอาเหรอ จำไม่ได้แล้วเดี๋ยวแบบนี้มันหายจากแปลนไว้โพดดิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอาพอดี
โอ้พอดี
เต็งสี่
ติ่งสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ไม่ไม่ออกสี่สี่สองก็ไม่เดียว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองหมื่นหนึ่งหนึ่งสองสามสี่
เองสี่ซื่อ
อีกซ้ำนี่ก็ได้แต่หกหมื่น
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
หกหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่
นี่ก็ได้หกหมื่น
ได้ไงซ่อมหกสองมาก่อน
สิบห้า
หกหกสองเนาะหนึ่งหนึ่งลืมจับมาไปเรื่อยก็เดี๋ยวสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
ห้าใบ
หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้
สามหมื่น อ้าวฟัง
ก็จะได้หกแปดสาม
มามามึงดูเป็นยังไงเดี๋ยวนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เสื้อตัวใหญ่แขนมันก็ตก
เจ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
จงในเด้อเงินผู้ใดก็ได้ จงไว้ค่าน้ำมันในเด้อ
บ่ได้ก็เสียเจ้าแล้วไปส่งเนาะ
อย่าสิป้อมใส่เบิดหลายยามเล่นเป็นตาย้านยามกลับบ้านเป็นตาลิโตนเขาเจ้าว่าเด้อบัด
เด้งให้หน่อย
เจ้ามือบอกว่าคิดว่าอยากได้แล้วเต็มแล้วบ่มีกระเป๋าใส่ไทยกับบะเมียเราได้ให้มันปิวลำทางแม่งแม่ง
เจ้เพิ่นบ่ยากดอกเพิ่นอยู่นี่
มันอยากเอาแล้วเมื่อยแต่แต่เมื่อยก็นอน
อืม เออบ่เมื่อก็นอนบ่มี
ไปไม่เป็นไร
บ่ได้ไปไสเนาะเจ้เนาะ
หนึ่งสองสาม
น้ำก็ท่วมบ้านนี้ไปบ่ได้เด้อ
สี่ห้า
นอนน้ำเจเดี๋ยวนอนน้ำเจ
หกเจ็ด
เออมาดิ
ไม่เอาแต่เต็งห้ากับหกห้านะเรือห้าเรือห้าเอาหมด
เออ เดี๋ยวหั่นเอาหมด โอเค
ไป
พูดพูด
รู้เรื่อง
ใส่
พูดแบบนี้มันจะง่ายกว่า
เว้าลาวก็เว้าโลดเจ้าข้อย
จับห้าเต็มห้าเรือห้าน้ำหมด แล้วก็ไปใส่สี่ห้าหกเรือเสีย
ข้อยก็ล้างหูนำเจ้า
เก็บกกลิ้น
เรือสี่ห้าหกใส่หกห้าสาม
มันเก็บกกลิ้นไหมเจ๊
แม่เรือสี่ห้าหกใส่หกห้าสามนะคะ
โอเค เรียบร้อย
นั่นก็ได้อันนึงใส่สี่ห้าหกหกห้าสามจบเลยฉันกินอยู่คน
ว้าย
โอ
เดียว
ถือเบิดตัว้นี้
ย
โอ
นี่นี่
หกห้า
้
ห้าสามห้าใบ
สาม ห้าใบ
ถือเบิดเลยเจ
แค่นั้นเอง
อันนี้ อันนี้ค่อยกิน
อืม
จะบอกตัวนี้เนาะอืม
ข่อย
สามจะ
ข่อยเต็งหยังข่อยถามแหน่
สี่ห้าหกเนาะหกห้าสามหกเนาะ
ข่อยเต็ง
เต็ง
เต็งหยัง
สี่บ่
ไหนมัน
บ่มีแนว
หนึ่งสอง
มีเต็งก้อน
เต็ง
สามสี่
เดียวนี่
มีแต่เจ๊เต็ง
ห้าหกเจ็ด
ยังมีแต่
ก่อนเดียว
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
เจ๊เต็งห้าวางลงมาเนี่ยมันจะมาถามเจ้าของ
สามสี่สิบห้าสิบหก
จะมาหาเต็ง
เต็งอย่าง
เจ็ดสิบ
อีก
เต็งมันมีอยู่ก้อนเดียวเนี่ย
แปดสิบเก้ายี่สิบ หนึ่งสองสามสี่
เป็นพยานด้วยนะเจ๊
ลงมาถึงหลายตัวตัวตัวแดง
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เจ๊
เออ
เจ๊เมื่อยมาแล้วเจ๊คิดไม่ออกอ่ะ
เอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอันนี้หกสูงเนาะ
อืม มาแล้วสี่ห้าหกหกห้าสาม
กันดีเด้ดีเด้ดีเด้
มันเดินเด้มันเกินไปอีกอ่ะ
นี่ดิสี่ห้าหกหกห้าสาม
โอเค
ให้มันกินแน่
โอ้กินไป
สี่หมื่น
ท่านี้ก็หกเมื่อแล้วเนี่ย
โอเค
หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหกหมื่นไป
หกหมื่น โอเคคิดอะไรนี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองห้าหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามหมื่นสามเอ็ดสามสองสามสี่สามห้าสี่หกเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสี่
บอกว่าอย่าให้เหนื่อยนะ
ถ้ารูปอะไรอะ
สิบ เอ็ดสิบสองสามสี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบเอ็ดสิบสองสามสี่
รูปอะไร
สามสี่หาเต็มเนาะ
ห้าหกเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบไป
โอเคนะครับ
ห้าสาม
ห้าสามหกใบสี่ใบห้าใบ
ห้าใบ
ห้าใบ
สามหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หกใบห้าใบ
ห้าใบ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ตอดเอากับเจ๊นี่แหละทีละสามหมื่นสาม
เจ็ดแปดเก้าสิบ เจ๊ก็เลยมาหกหมื่นค่ะจะทีละสามทีละสาม
แบ่งกัน แต่ข่อยบ่ได้จักบาทข่อย
อุ๊ยเบาๆสิลูก
เบาๆสิ
อ่ะเดี๋ยวสีไม่ครบไม่มีทานะ
ข่อยคือเห็นบ่มักบ่เล่นคือหมู่ว่ะโต๊ดอย่างเดียว
อันนั้นกี่ใบแล้วนะสองสามอะเจ๊ของใครวาง
ใบเดียวมั้ง
เจ๊วางใบเดียว
อ่ะ
อืมเอามา กี่ใบสองใบหกสองมา
สอง ห้าใบ
ห้าใบ
ห้าสองเอาไหม
ห้าสามสี่เดียว
หกใบ
อืมจือเด้อ
จื้ออยู่นี่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หกใบ
จื่อบ่ทันมั้ง
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
กินตามหน้าเสือเด้อ
สองสิบสามสี่สิบห้า
ข้อยจื่อบ่ได้
นับไหม
นั่น
เอาสิ นี่สาใบเหลือสาใบไปใส่ตามเดียวเด้อ
โอเค เปิดบัดนี้
เปิด
แค่เป็นเดือดตื่นนี่ไม่ได้เด้
นั่น
กินหน้าตามหน้าเสือเด้อ
ใช่
คันถึกจื้อกันเองเด้อ
ห้ามแปลนะสองเดียว
กินตามหน้าเสือนะจ๊ะ
ห้าห้าสองโอ้
กินตามหน้าเสือนะจ๊ะ
ย ดีเหลือห้าสอง
บอกแล้วว่าสิแป้นเดือดตื่นอ่ะ
เฮ้ ย เกือบไปห้าใบ
เกือบไป
เปลี่ยนดีดิตีมือเกี่ยว
เจ็บไปแล้วติ
ไม่
บ่
ไม่
ห้าไป
เออว่าบ่ดีอีหลีเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ตีมือออกยัง
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปด
ใส่อยู่ ใส่มันก็เป็นสามเลยฮะ
เขียเจ้าเจ้ามือแล้วเป็นเขย่า
สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
นึกว่าเป็นเหี่ยวว่าซั่น
เจ้ามือก็เป็นน้ำข่อยให้เป็นน้ำเจ้าถามเนี่ย
เป็นน้ำคนเปิด
โอ้โห
เปิดดูดูเด้อ เดี๋ยวให้ติป
ก็เอาเปิดละพันก็พอละสนะ
เออ เปิดละพันลงเปิดละสี่หมื่นเด้อ
ข่อยลงข่อยก็สีลงแต่เรียกแบงค์ลอยเนี่ย
ตาละสี่หมื่น
เรียกแบงค์ลอยเนี่ย
อ้าวฟัง
เด็กหนีบเอามาแน่ก็เห็นว่าก็ได้
พี่กวางอีเหลียอยู่
แนวเหนียบพอพูนฟ้าเต็มฟ้าก็เต็มนึง
บ่มันอัปรากระได้กว่าเอิม
กองเอเลยอยู่
ขึ้นใหม่เอียงเต็งหยังดี เต็งหา
พี่ไปไปเลย
อหย่างเนี่ยกาหกอย่าไปใส่หาได้เนาะเออเอามาหกอย่างเอามาทั้งหาทั้งโขง
เอาแล้ว
หาใบสองห้าหกสามหาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกห้าสี่สองสิบหกเป็นสาวไว้ผู้ดีไป
ไปเลยบัดนี้
เปิดเอาเจ๊
มานี่มันแปลเลยตื่นไม่ต้องมา
เบิ่ง เอาบ่ให้มันเปิดอีกดิ
เอาให้มันเบิดไปเลยซะหนึ่งสองสามเอาไปใส่สามสี่หา
อยู่ใส่ อยู่สามสี่ห้าโอเคนี่ละหนึ่งสองสาม
อืม อืม น่ะเห็นไหม
อ่า
สี่สามเอียว
บ่ค่อยเสียเด้
ได้สามเอี่ยว
กินเบิด
กักหกเอียว
กินเบิด
สองหมื่น
กินทำไมหา
เข้าใจบ่
สามสี่หาอันนี้
อ๋อตัวนี้สามสี่ห้า
อืมสิมาแต่สิกินอย่างเดียว
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
อืม
สิบห้าใบ กิน
ถือพวกเดียวจังไป
หนึ่งสองสามสี่
สามเอี่ยวสี่ใบ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหกเอียวไม่ใช่เลยสิบ
สามเดียว เอา
กักหกเอียว
สิบเอ็ดสิบ สองสิบสามสิบสี่สิบห้า
สามเดียวสี่ใบเออ
เอานี่สิบห้าใบ
สิบห้า
ของ
สิบห้าก็เป็นสามสิบเอาไปเลยห้าใบ
เอาไป เอาไป
พี่เหลือเท่าไหร่นะ
เธอ
สี่ใบ
สี่ใบพอดีขึ้น
สี่ใบก็เป็นยี่สิบสี่จ้ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเธอไม่ไปกินที่อื่นเหรอทำไมมากินแต่กับเจ๊
ตอนหกใบ
ก็เจ๊มาหยิบ
เนี่ย
แต่มาสองหมื่นก่อนกักหก
ทำไมล่ะ
เอ้า
เอียว
กากหกเดียวห้า
จ้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เห็นบอกไปต้องกักออกไปยังสิได้
เพิ่นว่าเพิ่นได้ได้เพิ่นเสีย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเออก็ค่อยยังชั่วคำประกาศบริจ่ายได้
อืม